เต้นไหมพี่วอ
ไม่ครับ อ่ะชอบชอบชอบมาก ผมชอบมากเลยฮะ
มาจ้า
หน้าสุดเฉย
พร้อมนะ music มีไหม
มี
มาหนึ่งสองสามอ่ะ music ก็เหมือน
โอเค
คิว อาร์โค้ดจะมาช้าหน่อย จะมาช้าหน่อยรอนิดนึงเออมันได้แต่มันได้ตอนนี้ระหว่างนี้ก็ซ้อมไปก่อนหรือยังไงมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โอเคได้
เพลงนี้เหรอ
มันเต้นยังไงอ่ะ
มึงเต้นปะล่ะไม่รู้มันเต้นมั่วๆไปเป้า
พี่บอกเล่นเป็น
พี่วอเต้นโกโกวาได้เหรอ
โอ้ยงั้นนำเลย
อืม
แต่อะไรเรื่องเต้นพี่มาร์คป้า
อ่ะพร้อมนะ
เออ
เอาละ
อ่ะมา music
เริ่ม
เฮ้ย
เออ
วัยรุ่นหน้าห้านเอาหน่อยดิ
เออเอาหน่อยดิวะ
วัยรุ่นหน้าห้าน คุยกับ feel แบบ
เออเออ
เพลงเนี้ยเดินมาแล้ว
เต้นเต้นเหมือนเหมือนวิดีโอที่พี่อ่านเคยลงอ่ะ
พี่อ่านไม่เคยลง
ที่สมัยเธออยู่โรงเรียนอ่ะ เออพี่มาเต้นด้วยเออ เออวอวอวอเออ
ท่าประจำมาแล้ว
เออ
ท่าประจำมาแล้ว ท่าประจำมา
มา
อ่ะอ่ะรอบสุดท้าย
วู้ สุดท้ายแล้ว โอเค